ครับสวัสดีครับเช้านี้ มาติดตาม ชุดพ่อแม่พันธุ์เป็ดอี้เหลียงนะครับที่นำเข้ามาเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับ มี ตัวเมีย 15 ตัวตัวผู้ 5 ตัวนะครับรวม 20 ตัว ตอนนี้ก็ไข่ได้แล้ววันละ 10 ถึง 12 ฟองนะครับ เช้านี้ก็ได้ 11 นะครับบางวันก็ได้ 12 ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เป็ดอายุ 5 เดือนกว่าๆนะครับ ประมาณ 6 เดือนครับประมาณนี้ นะครับวันนี้ก็จะไปดูผลงานการฟักไข่ชุดแรก โดยการนำไปฝากให้ แม่ไก่นะครับเป็นแม่ฟักนะครับ ฟักไข่เป็ด วันนี้ครบกำหนด30 วันนะครับ29 วัน 30 วันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผล ปรากฏจะออกมาเป็นเช่นไรไปฟักชุดแรกนะครับ ไข่ 12 ฟอง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่รังของแม่ไก่ นะครับ ไปดูกันครับ มาดูกัน นะครับชุดแรกฟัก 12 ฟองนะครับเป็นลูกเป็ดอีเหลียงนะครับ มาแล้ว นะครับเป็ดอีเหลียง ลักษณะประจำ <coughs> สายพันธุ์นะครับก็คือจะมีปาก สีส้มนะครับปากส้มขาส้มเหมือนกันนะครับ ปากและขาจะสีเหมือนกันนะครับออกเหลืองส้มนะครับ จะเป็นสีเดียวกันตลอดจนถึงตัว เต็มวัยนะครับ ดูสิได้กี่ตัวนะครับ นะครับ ดูลูกเป็ดอีเหลียงโดยการฝากให้แม่ไก่ฟักนะครับ หลายๆท่านอาจจะ สงสัยว่า เอา ไข่เป็ดมาให้ไก่ฟักมันจะฟักได้ไหมจะฟักเป็นตัวไหมนะครับก็คือหลักการก็หลักการเดียวกันครับกับ ฟักไข่ของไก่เองนะครับ ก็คือใช้อุณหภูมิความชื้นตามธรรมชาติของแม่ไก่นะครับที่ฟัก ได้ลูกมา10 ตัวแล้วครับยังเหลือไข่อีก2 ใบนะครับ นะครับผม โอเคครับไปดูไข่ชุดต่อไปที่ยังอยู่ในตู้ฟัก เก็บเข้าตู้ฟักไปแล้วนะครับ มันก็รักเหมือนลูกตัวเองนะครับ ก็กกเอาเหมือนลูกตัวเอง เอาไปจะให้แม่ไก่เลี้ยงเองนะครับ จะไม่แยก ดูว่ามันจะเลี้ยงไหมนะครับ มันจะเลี้ยงเหมือนเลี้ยงลูกของตัวเองไหม ที่ยิ่งไข่ของไก่ชุดนี้เป็น ก็ <coughs> ยอมสละนะครับ เก็บไป ต้มกิน ทดลองให้ ฟักไข่เป็ดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ไปดูชุดอีกไข่อีกชุดหนึ่งนะครับ ที่นำเข้าตู้ฟัก ครับ เป็น มาดูกันเป็นตู้ฟักที่ทำขึ้นเองนะครับทำโดย ลอกเลียนแบบจาก ที่โน่นบ้างที่นี่บ้างนะครับ แล้วก็ ดูต้นแบบมาแล้วก็มาทำเองทำยังไม่เสร็จดีเลยนะครับ แต่ว่าก็ใช้งาน มานานนะครับ แต่ทำไม่เรียบร้อยเหมือนช่างมืออาชีพเขาทำเองนะครับ เรื่องของอุณหภูมิก็โอเคก็ได้อยู่นะครับ ตอนนี้เพิ่งฟักได้ไข่เข้าไปในตู้ นะครับ ก็ 80 ฟองนะครับ ประมาณ 80 ฟอง ไข่ที่เก็บมา ตัวนี้ก็เพิ่งเข้าตู้ได้ 2 วันนะครับ ก็มาดูกันตู้ขนาดใหญ่เลยนะครับ ว่างเป็นแบบกลับมือนะครับกลับมือเอง ไม่ได้ใส่มอเตอร์กลับไข่นะครับ มาติดตามกันว่าชุดในตู้ฟักไข่นี้จะเปอร์เซ็นต์การ ฟักเป็นตัวเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิแต่ช่วงนี้ อุณหภูมิไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่า ความชื้นจะมีปัญหาเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะครับทำให้ความชื้นด้านนอกต่ำ ความชื้นด้านในก็ต่ำด้วยนะครับ ทำให้เครื่องทำความชื้นนี่ทำงานหนักนะครับ เกือบจะทั้งวันเลยนะครับ ติดตามกันต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับในคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี